Civic 3 ดอคันนี้ฮะผมยอมแล้ว ตอนแรกครับผมบอกว่า จะเอามาเพื่อมาปั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับทุกคนครับไม่มีเวลาปั้นเลย วันนี้ผมจะขายแล้วครับ ผมขายตามสภาพนะฮะ เครื่องเป็นคาบูนะคันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวปั้น แนวรถ 90 แนวรถซิ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะก็สามารถที่จะเอาไปปั้นได้ภาษีขาด 1 ปีนะครับ ยางฮะตีเปลี่ยน4เส้นแล้วครับ ภายในก็ต้องเอาไปทำนะครับ ผมตัดใจแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ทุกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนฮะไปดูรถคันใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปปั้นหรือว่าตัดให้กับพ่อค้าหรือว่าใครที่ติดตามอยู่ฮะผมจะให้ราคาที่แบบว่า เอากำไรหลักพันก็พอนะฮะเดี๋ยวอ่ะ ตา พ่อทำอะไรอยู่ล่ะกวาดบ้านเหรอ
นี่กวาดบ้านเก็บหินเก็บอะไรตรงนี้นะ
ก็เมื่อวานก่อนก็พาพ่อไปซื้อรถ ไอ้รถคันเมื่อวานนะพ่อสวยไหมที่เราไปซื้อไอ้คันสีขาวอะ
สวย
พ่อบอกสวย ทุกคันไม่มีคันไหนที่ว่าพ่อว่าไม่สวยเลย สวยทุกคัน
สวยทุกคันเลยแต่ดูเดี๋ยวสวยทุกคันเลย
สวยทุกคัน อันนี้ก็สวย อันนี้ผมไม่ได้ขายผมเอาไว้ใช้ เอาไว้ขี่ นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น FC อยู่ในพัทยานะถ้าเกิดว่าเจอคันนี้นะฮะ กดแต่3ครั้งทักทายกันเลยฮะ แต๊ดแต๊ดแต๊ด ถือว่ารู้กันนะว่าเป็น FC กันนะทุกครับ เดี๋ยวพ่ออยู่บ้านได้ไหมเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปดูรถก่อน อยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวฟ้าบ้านหน่อยนะดูน้องหมาด้วยเดี๋ยวหมามันออก โอเคว่าอยู่บ้านนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อน วันนี้ก็ไปกับคันนี้นะครับทุกคนครับไปกับคันนี้นะฮะ MRS สีแดงคันนี้ฮะสปอร์ตนะครับ ซึ่งเป็น คันที่รู้สึกว่า ขับมันที่สุดแล้วขับสบายแล้วก็ มีคนหลายๆคนโทรมาจีบนะแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจขายนะเดี๋ยวขอใช้สักพักหนึ่งให้มันได้รถคันใหม่ๆก่อนครับ เดี๋ยวจะขายให้ทุกคนครับ ไป เมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานก่อน ผมไปซื้อมาก็เป็น FC ในพัทยานะที่เขาขายรถให้นะ เพราะว่า จริงๆแล้วผมอยากจะจริงๆแล้วนะครับรถยนต์มือสองตอนนี้นะฮะราคาลงนะ เหมาะฮะเหมาะเลยฮะดีสำหรับลูกค้าที่ว่ากำลังหารถอยู่นะฮะช่วงชั่วโมงนี้ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถยนต์มือสองหรือคนที่กำลังจะขายรถนะฮะ ผมบอกเลยว่าราคาไม่ค่อยดีแต่ว่าดีตรงไหนบ้างฮะดีสำหรับคนที่ซื้อรถใช้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูฮะ Honda City ปี 2015 ฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่า นะ คือเดี๋ยวผมไปอัปเดตให้ทุกคนได้ชมว่ารถสวยไม่สวยนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ถึงแล้วนะครับ ทุกคนครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ นี่ ถึงแล้วนะฮะ คันนี้เลยนะครับทุกคนครับคันนี้เลย Honda City นะฮะคันนี้นะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูก่อน นี่ครับ เพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ถ้ามองอย่างนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่า ให้คะแนนเลยนะครับ อยู่ประมาณ 85% 90% ครับ แต่จะมีริ้วรอยนิดหนึ่งนะครับ ยางก็พอใช้ได้นะครับ รีวิวคันนี้ก่อนนะครับ รถเข้ามาใหม่นะฮะทุกคนครับรถเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับรถไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ คันนี้ได้ปุ่มสตาร์ทนะฮะคันนี้ฮะ City ปี 2015 นะครับ ได้ตัวไหนบ้างได้ตัว V ฮะ SV Plus นะครับ นี่ฮะ เมื่อวานที่ขับมาก็จะมีช่วงล่างนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นที่ปีกนกนะฮะ ถ้าไม่เป็นที่ปีกนก น่าจะเป็นที่เพลาขับนะฮะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนฮะว่าจะเก็บงานหรือว่า จะขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาตรวจสอบรถอีกทีนะฮะ วันนี้ผมจะตรวจสอบเบื้องต้นครับว่ารถมันมีเก็บงานกี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ รถเดิมไหมนะครับ รถเดิมไหมรถโดนชนมาไหมครับ เมื่อวานก่อนก็ไปซื้อกับ FC ครับ FC น่ารักมากเลย จริงๆคันนี้มีคนให้เยอะกว่านะ ให้สูงกว่านะ แต่ว่าคือผมอะขอเขาเขาบอกว่าโอเค ถ้าไม่ใช่ Tee Pattaya นะเขาไม่ให้นะ ก็ต้องขอบคุณ FC เหมือนกันนะครับว่าที่ให้รถไปทำมาหากินนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนชมเลยดีกว่าว่ารถโอเคไหม อันดับแรกครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝากระโปรงก่อนนะครับ ดูข้างหน้าก่อนครับ ซื้อรถทุกครั้งครับผมบอกเลยว่าต้องดูรอบๆนะฮะรอบคันเลยนะครับ อย่างข้างหน้านะครับ ก็จะมีสะเก็ดหินนะครับ สะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับเนี่ยนิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ฮะกันชนหน้า ก็จะมีตรงนี้นะครับ สะเก็ดหินเลยนะครับ เนี่ยคือรถบ้านแท้ๆเลยฮะซื้อมาจากผมเป็นคนไปซื้อมาเองนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เนี่ยกันชนหน้าอาจจะต้องมีเก็บงานคือเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยแต่ว่าฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บนะ ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บนะ นี่ฮะตัวนี้ฮะจะเป็นตัว SV Plus เนี่ยฮะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกนะครับ หลังคาคือไม่ต้องเก็บนะฮะฟิล์ม คือไม่ต้องเก็บงานนะครับ ภาษีเต็มนะ68นะครับ ยางก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ยางฮะ นี่ดูข้างหลังเลยครับดูข้างหลังเลย ข้างหลังฟิล์มนะฮะเนี่ยฟิล์มตัวนี้คือจะต้องเก็บนะฮะ จะต้องเก็บนะฮะคือฟิล์มมันจะร่อนแล้วนะครับ ข้างหลังสีข้างหลังคือไม่ต้องเก็บนะ มีกล้องหลังให้นะครับกล้องหลังนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บนะก็จะมีตรงนี้นิดหน่อยครับคือไม่ต้องเก็บนะครับมันน้อยมากนะครับรถน้อยมากนะครับ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะมาดูห้องเครื่องก่อนครับว่ารถคันนี้เดิมไม่เดิมนะครับ อ่ะเอาแบบชัดเจนเลยนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ เผื่อใครที่ว่าหารถใช้อยู่นะครับ อ่ะถ้าเปิดห้องเครื่องมาฮะ ถ้าเปิดห้องเครื่องมาปั๊บดูซุ้มก่อนนะครับดูซุ้มก่อนนะครับพูดถึงนะฮะซุ้มก็ได้ซุ้มสวยนะฮะเครื่องก็ถือว่า เครื่องแห้งๆเงาๆนะฮะเลขเครื่อง ถือว่าชัดเจนนะครับ ดูแก้มก่อนแก้มฝั่งนี้ฮะได้เดิมนะนี่ อยู่ครบนะฮะเส้นอยู่ครบนะฮะแต่จะมีน็อตขยับนะครับ คานนะครับได้คานเดิมนะครับคานเดิมนะฮะคานเดิมฝั่งนี้คานเดิมนะครับ มาดูซุ้มฝั่งนี้ก่อนครับซุ้มฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับได้เดิมนะ ได้เดิมนะครับ ได้เดิมนะครับ คานนี้ก็คานเดิมนะครับคานเดิมนะครับ เดี๋ยวแก้มก็ได้แก้มเดิมนะฮะแต่ว่าน็อตมีขยับนะดูฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็ ไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็ต้องดูตรงนี้ครับ หัวน็อตตรงนี้ฮะมีขยับเก็บสีมานะครับ สังเกตเลยครับเก็บสีมานะแต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวกดให้ครับ ฝากระโปรงนี้มีการเปลี่ยนมานะครับ มีการเปลี่ยนมานะฮะเนี่ยน็อตขยับนะ ผมว่ารถคันนี้น่าจะมีสะกิดหน้ามานิดนึงนะครับ แต่ว่าสะกิดไม่แรงนะเพราะว่าอะไรป่ะ ดูจากคานครับได้คานเดิมนะหม้อน้ำเดิมนะ สะกิดมาช่วงนี้ครับ ช่วงนี้นะฮะ ตึกมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เจ้าของเขาก็อาจจะคิดว่า ไม่ต้องซ่อมแล้วเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าครับเพราะว่าผมสังเกตเลยนะทุกคนครับผมสังเกตเลยว่า รถถ้าเกิดว่าเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านลูกค้าจะคิดแบบนึงครับลูกค้าจะคิดว่าการเปลี่ยนใหม่นะครับถือว่าได้ของใหม่ถือว่าไม่ต้องซ่อมนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้านะฮะพ่อค้าจะคิดแบบนะครับพ่อค้าจะคิดว่า ถ้าเกิดว่ามันชนนิดหน่อยครับมันชนแค่ตรงนี้ฮะมินตรงนี้นะฮะ พ่อค้าจะเคาะซ่อมถือว่าได้ฝากระโปรงเดิมฮะได้ของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเสียงเครื่องก่อนนะครับว่าเครื่องโอเคไหมครับ คันนี้ก็ได้ปุ่มสตาร์ทฮะกุญแจครบนะฮะกุญแจมี2ดอกนะฮะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้โอเคไหมนะครับ เสียงเครื่องก็ถือว่าสตาร์ทถือว่าโอเคนิ่มนะ เฮ้ยแต่เครื่องโอเคเลยนะเครื่องนิ่มนะ เครื่องก็ถือว่าดีนะโอเคเลยนะครับเมื่อวานขับมาก็ถือว่าเครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบมากเลยนะครับ เนี่ย ควันไม่มีพุ่งนะครับไม่มีพ่นนะ ก็ถือว่าเครื่องเดินเรียบนะครับ ถือว่าโอเคนะ มาดูสภาพ เดี๋ยวดูส่วนอื่นก่อนครับดูส่วนอื่นก่อนครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ดูฝั่งนี้เลยครับ นี่ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับได้เดิมถือว่ารถได้ body เดิมนะครับ มีแค่ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ นี่ ไม่มีขยับนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะประตูฝั่งนี้นะครับนี่ จับดูเลยครับดูเลยนะนิ่มๆแบบนี้นะฮะกดแล้วยืดหยุ่นได้นะครับ ได้ประตูเดิมนะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ดึงดูเลยครับถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจดึงดูเลยครับนี่ได้เดิมนะได้เดิมนะ ได้เดิมนะครับดึงไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับเผื่อจะมีเบียดมานะครับ ได้เดิมนะนี่ได้เดิมนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ บางทีบางครั้งก็เนาะซื้อรถแต่ละครั้งหนึ่ง ก็ต้องเช็คนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเราเสียเงินแล้วเนาะ เสียเงินแล้วบางทีได้รถไม่ดีนะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับนี่ได้เดิมนะได้เดิมประตูเดิมนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังต่อเลยครับ ดูท้ายก่อนครับท้ายเดิมไหมครับ อ้าวฝั่งนี้สวยครับฝั่งนี้สวยนะครับ นี่สังเกตดูนี้แล้วครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะนี่ ท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมนะฮะแล้วก็สังเกตดูตรงนี้ฮะ มีอาร์ตอยู่ครบนะฮะมีอาร์ตอยู่ครบไม่มีชนนะ ดูฝั่งนี้ฮะเหมือนกันไหม เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันนะฮะ อาร์ตเอิร์ธอยู่ครบนะนี่ฮะเห็นไหมครับ ไม่มีขยับนะอย่าลืมดูข้างหลังด้วยครับ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะครับเนี่ยข้างหลังได้เดิมนะ เห็นกาวไหมเนี่ยคือกาวโรงงานแบบเป็นแบบนี้เลยครับกาวโรงงานแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับเนี่ยกาวโรงงานฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะแม่แรงอยู่ครบนะฮะแต่กุญแจไม่เห็นนะครับ ถือว่าได้เดิมนะ ถือว่าโอเคฮะได้รถโอเคนะครับ ทีนี้รถยนต์นะครับผมบอกเลยว่ารถสวยไม่สวยครับ รถดีไม่ดีฮะอยู่ที่ราคาครับเพราะว่าอะไรฮะ ราคาที่เอาไปต่อเผื่อซ่อมด้วยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตครบนะเม็ดอาร์ตครบนะดึงดูเลยฮะนี่ เม็ดอาร์ตครบนะเม็ดอาร์ตครบเดิมสวยเลยนะครับ นี่ ครับดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ฝั่งนี้ ก็ถือว่าเดิมนะเดิมนะครับเดิมครับ เดิมนะครับ นี่ดึงดูเลยครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะอยู่ครบนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับนี่ครบนะครับเม็ดอาร์ตสวยนะครับ สติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบนะครับ มาดูประตูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ประตูฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคฮะได้เดิมนะครับแผงประตูก็ถือว่ายังสวยนะฮะดูภายในก่อนครับ คอนโซลหน้าฮะคอนโซลหน้าก็ถือว่ายังสวยนะฮะมีจอด้วยนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ multifunction ฮะเห็นไหมครับ เบาะนะฮะเบาะจะต้องมีเก็บนิดนึงนะครับ นี่ฮะเบาะจะต้องมีเก็บนิดหนึ่งคือเบาะนี้ฮะ คืออย่างนี้เป็นเหมือนคราบๆนะทุกคนครับจะต้องเอาไปซักนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสปานะอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน 2,000 ฮะสปานะฮะภายในจะสวยกริบเลยนะครับเพดานก็ถือว่าโอเคยังสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับมาดูเบาะข้างหลังต่อเลยครับ เนี่ยเบาะข้างหลังนะฮะเบาะข้างหลังก็ถือว่าจะต้องเอาไปสปานะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ฮะสีดำนะครับทุกคนครับพื้นก็ถือว่ายังโอเคยังสวยนะ รถคันนี้ก็ถือว่าโอเคฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะรถคันนี้นะฮะถ้าพูดถึงเนี่ย ผมให้อยู่ประมาณ 90-95% ฮะอยู่ประมาณเกณฑ์นี้ฮะ นะฮะก็ มีสกิดหน้ามันนิดนึงนะครับสกิดหน้ามันนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่รับได้นะครับก็สามารถจะทักทายมาได้นะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องราคานะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า รถมันต้องมีเก็บงานช่วงล่างนะครับช่วงล่างมีนิดหนึ่งนะครับทุกคนครับมีนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมให้ช่าง เช็ครถอีกทีนะฮะว่ารถมันต้องทำอะไรเพิ่มบ้างนะครับมันจะเป็นที่อาจจะเป็นที่แหลกพวงมาลัยนะครับอาจจะเป็นที่เพลาขับหรืออาจจะเป็นที่ ปีกนกนะครับมีอยู่3อย่างนี้นะครับที่ผมขับมาเมื่อวานนะครับเพราะว่าคันนี้ผมขับมาเองนะ นี่มานะครับเดี๋ยวผมดูไมค์ให้นะครับ ข้อด้อยของเขานะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อด้อยของเขาคือไมค์เยอะๆนี่นะครับนี่คือไมค์แท้นะครับไมค์จากเจ้าของเขาเลยนะ ไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 362,621 ฮะ ถือว่าวิ่งเยอะนิดหนึ่งครับแต่ว่า ถือว่าสภาพโอเคนะดูพวงมาลัยก่อนครับ รถพูดถึงถ้าเกิดว่าใช้แบบว่าช้ำๆนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะร่อนนะถ้าเกิดว่ารถไม่ได้ดูแลรักษานะครับ ตรงนี้คอนโซลนี้มันจะร่อนกันครับจะเหมือนแบบโทรมๆนะฮะดูหัวเกียร์ก่อนหัวเกียร์ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะเนี่ยฮะจอถือว่ายังสวยอยู่นะครับเนี่ยจอสามารถ touch screen ได้เนี่ยฮะแอร์เห็นไหมเป็นระบบ auto นะฮะเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว low อ่ะมันจะเป็นเหมือนจะต้อง มันเป็นระบบมือหมุนนะอันนี้คือเป็นตัวรองท็อปนะครับ ฮะดูเกียร์ครับถ้าพูดถึงฮะ ถ้าเกิดเกียร์มีปัญหาต้องกระตุกนะเห็นไหมครับแต่กล้องถอยหลังนะเห็นไหมครับ คือกล้องนี้คือมาจากโรงงานเลยนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย เดินหน้านะฮะเดินหน้าก็ถือว่าไม่มีกระตุกนะถือว่าโอเคปกตินะครับ สภาพรถรวมๆนะฮะก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวดูก่อนเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ นี่ทุกคนครับเข้าศูนย์ล่าสุดนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีนะฮะอยู่ที่ 370,000นะ อันนี้ถือว่าเขาถ่ายมาแล้วนะครับเขาเพิ่งเข้าศูนย์เข้ามานะครับ ถือว่าเขาดูแลรถดีนะครับ แต่ว่ารถใช้งานเยอะนิดนึงครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับรถได้สีขาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงราคาตามตลาดนะก็อยู่ประมาณสัก 320,000นะ32ถ้าเกิดถูกสุดๆนะฮะอยู่ประมาณ29.9อยู่ประมาณเกณฑ์นี้ฮะ30 31 32ฮะจนถึง33ฮะตัวนี้นะครับ เพราะไม่ได้ตัวไม่ใช่ตัวโลถ้าเกิดตัวโลอาจจะปรับราคาลงมานิดหนึ่ง ตัวนี้ทุกครับตัวนี้ก็ยังอยู่นะฮะเดี๋ยว ยังไงดีภาษีเนี่ยโดนมาแล้วครับภาษีก็ต่อมา3ปีนะครับคันนี้นะครับก็เอาไว้ใช้อยู่เหมือนกันครับเอาไว้ใช้อยู่คันนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็เอาไปที่ 18.5 ได้ไหม ถ้าเกิดพูดถึงตามเว็บไซต์ตามโชว์รูมที่เขาขายกันก็อยู่มัน22เนาะ22.2ก็สัก18.5เนาะเงินสดนะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ยอมนะครับคันนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะ Civic 3 ดอคันนี้ฮะผมยอมแล้วตอนแรกครับผมบอกว่า จะเอามาเพื่อมาปั้นนะครับแต่วันนี้นะครับทุกคนครับไม่มีเวลาปั้นเลยวันนี้ผมจะขายแล้วครับผมขายตามสภาพนะ เครื่องเป็นคาบูนะคันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวปั้นแนวรถ 90 แนวรถซิ่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะก็สามารถที่จะเอาไปปั้นได้ภาษีขาด1ปีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายางครับยางฮะตีเปลี่ยน4เส้นแล้วครับภายในก็ต้องเอาไปทำนะครับ วันนี้เอาไปเลยครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมตัดใจแล้วนะครับตอนแรกผมรีวิวตามสภาพนะครับ ผมขายอยู่ที่ 68,000นะแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าอ่ะตัดใจแล้วยอมแล้วฮะไม่ได้มีเวลาปั้นแล้ววันนี้เอาไปที่ 55,000 บาทครับ คันนี้ก็อ่ะถ้าใครอยากได้ครับรถคุณปู่ผมนะฮะ ก็ไม่มีเวลาขับไม่มีเวลาขี่ฮะคันนี้ก็ ยอมเหมือนกันฮะภาษีขาด1ปีฮะ จอดมาหลายปีแล้วคันนี้ก็เอาไปที่ 55,000ได้ไหม โอ้โหผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันขาดทุนตรงไหนป่ะขาดทุนเรื่องแบตครับเพราะว่าผมจอดมาเกือบ5ปีอะ แต่ละปีเนี่ยผมต้องเปลี่ยนแบตทุกปีเพราะว่าซื้อมาปั๊บนะฮะคือเราไม่ได้ใช้นะพอไม่ได้ใช้เสร็จแบตมันบวมบ้างอะไรบ้างเขาก็เปลี่ยนตลอดเลยนะครับ นี่ฮะก็ภาษีผมต่อมาแล้วก็ต่อมา3ปีครับ ก็เนี่ยขาดอีกแล้วนะครับก็ตัดใจแล้วไม่เอาละ นะคันนี้ก็รถลูกค้าเดี๋ยวมาคันนี้ดีกว่า คันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะฮะสวิฟปี 2016 คันนี้นะฮะขายตามสภาพเหมือนกันนะครับขายตามสภาพนะฮะก็คันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะดูย้อนหลังไปได้นะครับกระจกหน้าร้าวนะครับภาษีต่อมาแล้วฮะ3ปีฮะตอนนี้ก็ภาษีเต็มนะภาษี68นะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยฮะวันนี้ก็เอาไปที่ 178,000 บาทฮะ ตอนแรกผมรีวิวไปที่ 199,000 นะแต่ว่าปรับราคาลงนะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็เอาไปฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันไหนรุ่นไหนก็สามารถที่จะทักทายมาได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ